ครับ สวัสดีครับ Touring ราคาเกือบล้าน เหลือแสนกว่าบาทไม่ซื้อหรอครับ มาเริ่มเลยดีกว่าครับ เป็น Super Tenere รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ รถไม่เคยอุบัติเหตุล้มหรือชนนะครับ พร้อมออกทริปเลยรถสวนเนียนมากคันนี้ การ์ดไฟหน้ามาอยู่แล้วตามสไตล์ของเอ่อ Super Tenere นะครับ ชุดไฟตัดหมอก สอง ชุดนะครับ ครับผม ดูได้เลยครับ เนียนๆเลยคันนี้ เดี๋ยวดูราคากันแล้วจะเชื่ออึ้งเลยครับแข้งโครงแข้งเครื่องสวยเลยนะครับ มาพร้อมกับกระเป๋า เออโทษนะครับ เป็นเอ่อกระเป๋าสามใบนะครับของเอ่อ Super Tenere อยู่แล้วคู่ตัวเขานะครับ ครับผม ดูได้เลยครับแข้งโครงแข้งเครื่องสวยเลย รถคันนี้ service ตามระยะเลยนะครับ ดูเลขไมล์กันนะครับ อยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบหก กิโลไมล์แท้ๆ เดี๋ยวฟังเสียงยนต์กันดูครับ ยางใหม่ๆเลยนะครับ พร้อมออกทริป จัดไปครับ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เริ่มต้นดาวน์ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจสอบถามมันเข้ามาได้ ไอ บี เข้ามา ที ดี Probike นอกจากเราขายนะครับ เรายังรับซื้อบิ๊กไบค์ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจ เช็คกันเข้ามานะครับ ไม่ว่า touring ตัวไหนผมซื้อไม่อั้นนะครับ ขอบคุณครับ